ไม่เนี่ยเข้าอย่างนี้
จิ้มน้ำพริกไง
แล้วก็พิมพ์
ครับ
เราจะกินก็ได้
ตอนนี้
แม่กดไปแล้วมันก็จะ
นะครับ
remember
นะคุณรุ่งก็ได้มาเด็ด
แล้วก็เนี่ยมัน
ยอดมะรุม
ก็จะดูว่าช่อง
ยอดมะรุม
นะครับ
พ่อเนี่ยลงอะไรบ้าง
เพื่อที่จะเอาไปทำอะไรนะ
คลิปทั้งหมด
เอาไปกินเปล่าๆเนี่ยนะฮะกินดิบ
เราก็เลือกคลิปดูเพราะเรา
เอาไปแก้
ๆ
ติดตามแล้วมันถ้าพ่อลงอะไรมันก็จะแจ้งเตือนเราก็ดูได้
แก้ แอบกระดูกหัก บำรุงกระดูกกระดูกหักเนี่ยสมานกระดูกติดดีจังเลยเนี่ยค่ะมารุมเนี่ยเออ
เนี่ยมาบุกสวนอันนี้เขาเรียกว่า
ครับสวนผสม
มาสวยใช่ไหมเหงื่อไหลใครย้อย
อะไรแขกนะ ตูมแขกเนี่ย
มาตูมแขกอ่าจากมา
ตูมแขก
ดีมากเลย
จากมะรุมก็มาดูมาตูมแขกนะ
นี่กำลังออกดอกเต็มไปหมด
ครับ
ภาคอีสานเขาทานกับพวกอะไรคะ
สวน
ต้มตำน้ำตก
ส้มตำน้ำตก ลาบเขาว่าอร่อยมาก
<laughs> ครับ
นี่ดูสิคะโอ้
โอ้ดอกดอก
มีดอก
งามมากค่ะ
เต็มเลย
ดอกสวยเลย
ดินที่นี่ดีมาก
อืม
ปลูกอะไรก็งาม
แจ๋วเลยนะ
เดี๋ยวเลย
มาตูมแขก แล้วก็นะครับเอามาดูต้นต่อไป นะ นี่
นู่นไปดูมะม่วงนู่นตรงนู้น
นะ มะม่วงอยู่ตรงนู้นนะ นะ อ่าข้างในเป็นยังไงข้างในมีมะละกออยู่หน่อย
ไปในบ้านก็จะเป็นหัวเสือมั่ง
<laughs> ครับ นะ เราก็ ออกมา เด็ดผักผลไม้ริมสวน นะครับของเราได้นะ ดีไหมครับตรงนี้แหละ ทางเข้าบ้านนะอัญญาโบกมือ bye bye นะ a two P นะขอรายงานเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ